ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายนฤทธิ์รัตนศรีวงศ์ ในนามนายกองค์การ บริหารส่วนตำบลดอนเงิน ข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรภาคเอกชน กลุ่มพลังมวลชนทุก หมู่เหล่า และพระสงฆ์นิกรชาวตำบลดอนเงิน ที่มาชุมนุมพร้อมกันณพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่ง ในปีนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปกครองพระราชอาณาจักร สยามรัฐสีมา ด้วยทศพิธราชธรรม นำความรุ่งเรืองไพบูลย์ มาสู่มวลพระสงฆ์นิกรอย่างเสมอมา ทรงนำหลักธรรมทางศาสนา ทางการปกครอง และหลักธรรมชาติ มาประพฤติปฏิบัติ พระองค์ให้เป็นแบบอย่างแก่ราษฎร และทรงส่งเสริมพระสงฆ์นิกร นำหลักธรรมต่างๆ ไปใช้ให้เกิดผลดี ทั้งต่อตนเองและครอบครัว ชุมชนสังคมและประเทศชาติ พระสงฆ์นิกรชาวไทย ต่างปลาบปลื้มและเทิดทูน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็นนักคิดนักปฏิบัติ ทรงเป็นทั้งแรงบันดาลใจ และความหวังของคนไทย ในยามปกติ ในยามปิติยินดี และในประสบทุกข์ พระปรีชาสามารถ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ช่วยขจัดปัดเป่า ความทุกข์ยากเดือดร้อน และนำประโยชน์สุขอันยั่งยืนมาสู่พระสงฆ์นิกรสังคมไทย และประเทศชาติ สามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ ที่รุนแรงหลายครั้ง หลายหน ด้วยพระบุญญาบารมี จนเป็นที่ประจักษ์แจ้ง แก่ปวงชนชาวไทย ไปจนถึงนานาประเทศ ทั่วโลกนับเป็นบุญของคนไทย ที่ได้เกิดมา ภายใต้ร่มพระบารมี ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา ที่เปี่ยมล้น ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาญาณ พระเมตตากรุณา และพระวิริยภาพที่งดงามสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ณ วโรกาส อันเป็น มิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำเหล่าข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กร ภาคเอกชน และพระสงฆ์นิกรชาวตำบลดอนเงิน ทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศความสามัคคีสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพแห่งสรรพสิ่งทั้งหลาย
อีกทั้งพระเดชานุภาพ
อีกทั้งพระเดชานุภาพ
แห่งพระสยามเทวาธิราช
แห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมี
พระบารมี
แห่งพระบูรพมหากษัตริย์
แห่งพระบูรพมหากษัตริย์
ที่ราชเจ้าทุกพระองค์
ที่ราชเจ้าทุกพระองค์
ได้โปรดอภิบาล
ได้โปรดอภิบาล
ประทานพร
ประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้า
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ด้วยจตุพิธพรชัย
ด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง
ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง
พระชนพรรษายิ่งยืนนาน เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทอง
เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทอง
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย
เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดกาลนานเทิน
ตลอดกาลนานเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าวรพุทธเจ้า อามโนและศิรคราน โนพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระโยสยิงนง เย็นศิราพระพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ความประสงค์ใด จงสิ วังวรหฤทัย จะถวายใจ ชัยโย